เฮ้ยไม่ดีเลยเลยอ่ะทุกคน ว้าวเพิ่งเคยแบบว่าเล่นเกมแข่งรถใช้จอยครั้งแรก สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคน เย้ สำหรับในวันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันอีกแล้วนะคะในวันนี้บุ๋มก็มีจอยนะคะจากทาง Signo จะมาทำการรีวิวแกะกล่องให้ทุกคนดูกัน ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นจอยรุ่น GP หกหกศูนย์ EXCELER นะคะ ตัวนี้เลยไม่รู้บุ๋มอ่านถูกไหมนะคะ เป็นจอยเอาไว้เล่นเกมนะคะสำหรับใครที่แบบชอบเล่นเกมที่ใช้จอยนะคะ ก็เป็นจอยอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องกันก่อนแล้วกันนะคะทุกคนว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรมาบ้าง นี่แหละค่ะเมื่อแกะกล่องออกมาแล้วนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีสิ่งนี้นะคะนั่นก็คือจอยของเรานะคะ อยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังจะมีเป็นคู่มือสำหรับใครที่ใช้งานไม่เป็นไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเขามีคู่มือแบบนี้นะคะ ให้เรามาแล้วนะคะ มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วย นี่เลยค่ะอ่ะ ดูใกล้ๆไม่เชื่อเป็นภาษาไทยนี่ บอกเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาด้านใช้งานเนี่ยก็สามารถเปิดดูคู่มือตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปดูวิธีการแนะนำการใช้งานแบบละเอียดอยู่ที่ช่องของ Signo ก็ได้เนาะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นบัตรรับประกัน ซึ่งตัวนี้นะคะ รับประกัน สอง ปีด้วยนะ โอเคเดี๋ยวบุ๋มพาทุกคนมาดูเจ้าตัวจอยกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไง บุ๋มเองก็เพิ่งแกะออกมาเมื่อสักครู่เลยนะคะ นี่ ตัวจอยนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะโว้วตรงนี้มีพลาสติกเราขอลอกไปนิดนึงแล้วกันนะคะจอยเหมือนพวก PS3 เหมือนพวก XBOX อะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน เออ PS3 PS4 นี่บุ๋มไม่มั่นใจว่ามันเป็นหน้าตายังไงนะดูแต่ว่ามันจะเป็นจอยที่มีหน้าตาคล้ายๆกับทรงของจอย XBOX นะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะขึ้นรูปมาให้นะคะประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะให้ดูใกล้ๆนะคะว่าเป็นยังไงตรงนี้นะคะจะมีเขาทำเป็นลวดลายแบบว่าเป็นลายๆนะคะ ที่เอาไว้กันลื่นมาด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตอนที่สัมผัสนะคะก็จะรู้สึกว่ามันแบบว่าไม่ลื่นนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็จะมีเป็นจอยสติ๊กหมุนได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้อ่าพวกนี้ก็จะเป็นปุ่มต่างๆใดๆนะคะทุกคนอ่ะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ซึ่งบุ๋มเองก็ไม่ได้รู้ละเอียดมากนะคะ อีกทั้งยังสามารถตั้งมาโครได้ด้วยนะคะที่ด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นพวก แอล บี อาร์ บี ใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถตั้งปุ่มเพิ่มเติมได้ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน เป็นปุ่มนะเนี่ย เป็นปุ่มตั้งได้นะ จะเป็นปุ่ม เอ็ม สาม เอ็ม สี่ อะไรสักอย่างนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการรับประกันอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะคะอ่า นี่เลย คือแบบทรงแบบนี้ ไม่โดนได้ยังไงใช่ไหมคะ นี่ใครที่แบบชอบเล่นเกมพวกฟีฟ่าพวกแบบว่าเอ่อเกมแข่งรถนะคะ บุ๋มคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ แล้วก็จุดเด่นหลักๆของตัวนี้นะคะ อย่างหนึ่งก็คือมีระบบสั่นค่ะทุกคน ราคาแค่นี้มีระบบสั่นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวกล่องกันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าในกล่องเนี่ยจะบอกสเปคอะไรกันบ้าง เริ่มจากหน้ากล่องเลยนะคะก็คือมีปุ่มทั้งหมด สิบสอง ปุ่มนะคะ แล้วก็มีระบบสั่น นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังเป็น Dual Analog Stick ด้วยนะคะ ส่วนข้างหลังเขาก็จะบอกนะคะว่าแต่ละปุ่มเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นปุ่ม ปุ่ม X ปุ่ม อาร์ บี ปุ่ม แอล บี ต่างๆใดๆนะคะ แล้วก็จะมีไฟสัญญาณการเชื่อมต่ออยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ด้านหลังสเปคก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่รู้เรื่องจอยเนี่ยสามารถลองกดหยุดแล้วก็ดูกันได้นะคะตรงนี้ พูดถึงเรื่องจอยกันแล้วต่อไปเนี่ยบุ๋มมาลองเสียบไฟดูเลยดีกว่านะคะ ว่าเสียบไฟเสร็จแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง นี่นะคะทุกคนเสียบไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีไฟขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีไฟตามปุ่มต่างๆขึ้นมาด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเชื่อมต่อไปหรือยังเนาะบุ๋มอ่านจากคู่มือมานะคะ ถ้าหากไฟสีน้ำเงินติดเนี่ยหมายความว่าเราเชื่อมต่อกับคอมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะอ๋อแล้วก็จอยตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะคะ หรือว่าแท็บเล็ตได้ด้วยนะ แต่ว่าเราต้องมีแบบสายแปลงสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเสียบหัว ยู เอส บี เข้ากับโทรศัพท์ของเรานั่นเองค่ะสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นพวกเกมบอลพวกพวกแบบว่าเกมแข่งรถอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับในมือถือเขาบอกว่าวิธีการเชื่อมต่อกับ Android เนี่ยเราต่อไปแล้วใช่ไหมคะกดปุ่ม Home อ่ะตรงนี้นะคะกดปุ่ม Home นะคะก็คือปุ่มนี้กดปุ่ม Home ค่ะเพื่อให้ไฟตรงนี้นะคะติดจากนั้นถ้าไฟสีน้ำเงินติดแล้วด้วยนะคะก็คือเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะสำหรับ Android เชื่อมต่อกับเครื่องเล่นเนี่ยก็จะอารมณ์คล้ายๆกันค่ะก็คือก็คือจะขึ้นสีน้ำเงินเหมือนกันนะคะก็คือเชื่อมต่อเสร็จแล้วนั่นเองเนาะนอกจากนั้นแล้วนะคะเรายังสามารถตั้งปุ่มเทอร์โบได้ด้วยนะคะซึ่งปุ่มเทอร์โบเนี่ยก็คือจะเป็นปุ่มตรงนี้นะคะก็สามารถอารมณ์เหมือนกับ macro มั่งบุ๋มไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าเป็นยังไงกับถ้าหากเราเล่นเกมแข่งรถเนี่ยเราต้องการที่จะกดปุ่มไนโตรนะคะหรือว่าต้องการกดอะไรที่มันเป็นต่อเนื่องอะไรประมาณนั้นนะคะสามารถมาตั้งปุ่มตรงเทอร์โบตรงนี้ได้นะคะซึ่งอันนี้นะคะสามารถไปดูแบบละเอียดนะคะได้ที่ช่องของ Signo นะคะซึ่งเดี๋ยวบุ๋มจะทิ้งไว้ใต้คลิปด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้บุ๋มไม่ได้ศึกษามาจริงๆนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะมาเดี๋ยวต่อไปเนี่ยบุ๋มเอาไปลองเล่นเกมกันสักหน่อยดีกว่านะคะว่ามันจะเป็นยังไง โอเคตอนนี้นะคะเราก็จะมาลองทดสอบกับเกมแข่งเกมแข่งรถนะคะ Asphalt เก้า ในคอมนั่นเองนะด้วยจอยตัวนี้นั่นเองค่ะมาลองดูกันว่าเล่นได้หรือเปล่า ว้าวนี่ไงได้แล้วนะคะ นี่เออ ผมเล่นเป็นซะที่ไหนนี่ไง เฮ้ยไม่ดีเลยเลยอ่ะทุกคน ว้าวเพิ่งเคยแบบว่าเล่นเกมแข่งรถใช้จอยครั้งแรกนะคะบุ๋มบอกตรงว่าบุ๋มไม่เคยจริงๆนะ โอ้อันนี้ดิฟอ๋อโอเคดูแล้ว รถเขามันแรงกันอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการทดสอบเล่นเกมนั่นเองนะคะโอเคค่ะทุกคนต่อไปบุ๋มจะพาทุกคนไปทดสอบระบบสั่นของจอยสติ๊กกันค่ะว่าระบบสั่นของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ไปเจอโปรแกรมสำหรับการ test สั่นมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวบุ๋มจะมาลองใช้ดูนะก็มันจะ test ทุกปุ่มเลยแหละแล้วก็ test ระบบการสั่นของจอยตัวนี้ด้วยนะคะมาดูกันอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันสั่นจริงๆอ่ะบุ๋มเดี๋ยวบุ๋มวางกับโต๊ะนะแล้วก็เอาไมค์ไปจ่อนะคะให้ทุกคนฟังทุกคนลองดูนะคะว่ามันสั่นหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวทุกคนลองดูนะคะว่ามันสั่นหรือเปล่าให้บุ๋มให้ดูใกล้ๆเลยนะ เล่นเกมน่าจะฟินน่าดูนะคะเนี่ยพวกแบบว่าเกมที่มันรองรับแบบระบบสั่นอะไรอย่างนี้นะคะโอเคค่ะทุกคนถ้าหากใครสนใจนะคะจอยตัวนี้นะคะก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะสำหรับราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับเจ้าตัว GP หกหกศูนย์ EXCELER ตัวนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย